ปฏิเสธไม่ได้ว่าวิกฤตเศรษฐกิจในยุโรปที่ยังคงซบเซาและผลพวงการปรับขึ้นค่าแรง สามร้อย บาทของรัฐบาลที่ส่งผลให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่มีสัดส่วนการส่งออกไปยังกลุ่มประเทศเหล่านั้นลดลงติดต่อกันมาแล้วถึง หก เดือน บรรดาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จึงจำเป็นต้องปรับตัวให้อยู่รอด ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งบรรดาผู้ประกอบการก็ต้องเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเต็มรูปแบบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจะต้องเผชิญกับคู่แข่งใหม่ๆเพิ่มขึ้น อย่างผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้รายนี้เล่าว่าปัจจุบันมีสัดส่วนการส่งออกในอาเซียนมากกว่ากลุ่มประเทศยุโรป แต่การแข่งขันค่อนข้างสูง สิ่งที่ได้เปรียบขณะนี้คือคุณภาพและกรรมวิธีการผลิตที่ยังเหนือกว่าหลายประเทศ แต่ก็ประมาทไม่ได้ จึงอยากเรียกร้องให้ภาครัฐช่วยสร้างความเชื่อมั่นเรื่องคุณภาพสินค้าของไทยให้กับตลาดต่างประเทศมากกว่านี้
ก็ในในส่วนการโปรโมทนะคะ แล้วก็เวลาปกติในภาครัฐจะมีการสนับสนุนในการจัดงานแฟร์อยู่แล้วถูกไหมคะเพียงแต่ว่าถ้าเราสื่อสารไปแล้วก็ไปยังต่างประเทศให้มากขึ้น แล้วก็ให้แต่ประเทศทราบมากขึ้นเนี่ยผู้ที่เข้ามาชมก็จะมีจำนวนมากขึ้นนะคะ
ด้านธุรกิจตู้น้ำหยอดเหรียญเป็นหนึ่งในจำนวนสินค้าส่งออกที่สามารถสร้างรายได้เข้าประเทศในจำนวนไม่น้อย แม้ว่าจะเน้นตลาดในกลุ่มประเทศอาเซียนมากกว่ากลุ่มประเทศยุโรป
คุณผู้ชมครับ ตู้น้ำหยอดเหรียญที่เราเห็นกันอยู่ที่หอพักหรือว่าอพาร์ตเมนต์ต่างๆในบ้านเรานะครับ ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้นะครับ อุตสาหกรรมประเภทนี้ อุตสาหกรรมเครื่องหยอดเหรียญต่างๆนี่แหละครับ ได้มีการเปิดโอกาสไปยังต่างประเทศแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย สิงคโปร์ หรือว่าฟิลิปปินส์ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นั้นอยู่ในแถบประเทศอาเซียน ซึ่งคาดว่าต่อไปนี้นะครับหากหากเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือว่า เอ อี ซี เนี่ยธุรกิจอุตสาหกรรมนี้จะเติบโตไปได้มากเลยทีเดียวครับ
ส่วนใหญ่แล้วธุรกิจตู้น้ำหยอดเหรียญดูเหมือนว่าพุ่งเป้าขายในทวีปเอเชียมากกว่ายุโรป ซึ่งผู้ผลิตและจัดจำหน่ายตู้น้ำหยอดเหรียญเล่าว่าที่ผ่านมาภาครัฐยังไม่เห็นความสำคัญสินค้าประเภทนี้ ทั้งๆที่สร้างเม็ดเงินเข้าประเทศได้แล้วจำนวนมาก และยังสามารถพัฒนามาตรฐานถึงระดับโลก
ทุกอย่างเปิดเป็นเสรีแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรเป็นอุปสรรคสำหรับการค้าขายกันระหว่างประเทศไหมครับ
มีค่ะ แน่นอนค่ะ ตอนนั้นก็คือจะต้องมีหนึ่งเรื่องของการก๊อปปี้ สองเรื่องของราคานะคะ ปัจจุบันบ้านเราเนี่ยราคาถูกมากแล้วอะค่ะ แต่ว่ารับรองว่าพอออกไป เอ อี ซี ก็ยังมีคนที่ทำได้ถูกกว่าเราอีก
เสียงสะท้อนดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ยังคงต้องการความช่วยเหลือจากภาครัฐอีกมาก เพื่อให้สามารถแข่งขันได้ในตลาดอาเซียนรวมทั้งตลาดอื่นๆทั่วโลก ภัทรายุชุนงามถ่ายภาพ wootthinan นาฮิม เนชั่นทีวี รายงาน
ที่ก็ ที่ก็ตก เนี่ยแขนที่บ้านกลัวใช้